สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูปัญหาในการเลี้ยง Tulip เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วใบเขาเป็นสีเหลืองแล้วเริ่มที่จะแห้งนะคะ จากยอดลงมาแบบนี้นะคะ ไม้ไม้ดอกนำเข้าส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะมีอาการแบบนี้เวลาที่เราเอามาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็น Tulip ว่านสี่ทิศลิลลี่หรือว่าคาร่าลิลลี่นะคะ เขามีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะคะ สาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้มีอยู่สี่สาเหตุด้วยกันนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้เมืองหนาว แล้วก็เอามาเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยบางทีถ้าเราเลี้ยงไม่ถูกวิธี ก็จะค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ เอ่อ สาเหตุหลักๆ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราเลี้ยงในจุดที่แดดเยอะเกินไปนะคะ ถ้าแดดเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้ใบเขาไหม้นะคะ พอใบเขาไหม้เขาก็มีโอกาสที่จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ สาเหตุที่สองก็คือเขาติดเชื้อราทางใบนะคะ ก็คือใบของเขาเนี่ยอาจจะติดเชื้อราแล้วก็ทำให้เขาเขาเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวเริ่มเน่าไปนะคะ สาเหตุที่สามก็คือรากเขาเน่านะคะ รากเขาเน่าบางทีเรารดน้ำเยอะเกินไปน้ำขังนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้รากของเขาเน่าได้เช่นกันนะคะ สาเหตุที่สี่นะคะ เป็นสาเหตุที่เรามักจะ พบอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ค่อนข้างที่จะ แก้ยากนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเขามีเขาติดเชื้อรานะคะ เขาติดเชื้อราที่หัว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราจากดินที่เราใช้ปลูกนะคะ หรือว่าเป็นเชื้อราจาก การการที่เขาติดมากับหัวไม้ของเขานะคะ สามารถที่จะทำให้เขามีอาการแบบนี้เมื่อเราปลูกผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเมื่อเมื่อหัวเขามีปัญหาที่ใต้ดินเนี่ย เขามีโอกาสที่จะปรากฏ เขาเรียกว่าปรากฏอาการนะคะ ให้เราเห็นทางใบแบบนี้ อย่างสองต้นนี้พอร์ตนี้เนี่ย มุมเกษตรจะใช้หัวที่เขาค่อนข้างมีปัญหานะคะ คือมุมเกษตร เอ่อวางหัวพวกนี้เนี่ยไว้ใน เอ่อตู้เย็นค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็หัวเขาจะมีปัญหาในเรื่องของ อาการเอ่อเชื้อราที่หัวนะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ มุมเกษตรเอาเขามาปลูก แล้วก็พอตอนนี้เขาก็อาการเขาออกมาแบบนี้ มุมเกษตรก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ ว่าเขาน่าจะมีปัญหาที่หัวนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะขุดให้ดูนะคะ ว่าหัวเขาจะมีปัญหาจริงหรือเปล่านะคะ เอ่อสำหรับวิธีการแก้ วิธีการแก้เบื้องต้นนะคะ ต้นไหนที่มีปัญหาให้เราแยกออกนะคะอ่ะอย่างสองต้นนี้นะคะ ต้นนี้กับต้นต้นนี้เนี่ยอาการยังไม่มานะคะ อาการยังไม่มา แต่ว่าต้นนี้ต้นนี้กับต้นนี้เนี่ยอาการเขามาแล้วนะคะ มุมเกษตรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากดินที่ใช้ปลูกหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขามาจากหัวตอนที่มุมเกษตรปลูกนะคะ หรือว่าเขาแค่เอ่อดินแค่ชื้นเกินไปเขาก็เลยเน่านะคะ เดี๋ยวเราต้องขุดขึ้นมาดูว่าเอ่อต้นของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดกันนะคะ ว่าหัวของเขาเนี่ยเป็นยังไง มุมเกษตรฝังเขาค่อนข้างที่จะลึกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีอาการแบบนี้เนี่ยบางทีเขาก็จะลามนะคะ เดี๋ยวจะขุดก่อนนะคะ จะขุดดูนะคะ ว่าเขามีปัญหาที่หัวหรือเปล่านะคะ หัวเขาเน่าไหมนะคะ อาการของ Tulip ที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบรักษาเนี่ย บางทีเขาจะมีปัญหาในเรื่องของช่อดอกเขาจะสั้นนะคะ ช่อดอกเขาจะสั้นๆ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าบางทีหัวของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขุดขึ้นมาแล้วก็เรารักษาดูแลเขาต่อเนี่ย เขาก็จะสามารถที่จะเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปขยายทำจำนวนต่อได้ในปีถัดไปนะคะ แต่เราต้อง พ่นยากันราเอาไว้นะคะ พ่นยากันราเพื่อที่จะไม่ให้เขาลามต่อ หรือว่าเพื่อที่จะหยุดการหยุดการลุกลามนะคะ ไปที่หัวของเขานะคะ ต้นนี้นะคะ ที่หัวตรงนี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ตอนมุมเกษตรปลูก แล้วก็เขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขาก็เลยเอ่อ ค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะขอดึงหัวนี้ขึ้นมาให้พวกเราดูกันนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ ตอนที่มุมเกษตรปลูกเนาะ ก็ตรงนี้เห็นไหมรากเขาเน่านะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือรากเขาเน่าไปแล้วนะคะ ก็สาเหตุที่เขาเน่านะคะ น่าจะมาจากการที่มุมเกษตรรดน้ำเขาเยอะเกินไปทำให้เขาชื้นนะคะ พอเขาชื้นปุ๊บเนี่ยทำให้เขาเน่านะคะ หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเอ่อเขาในดินของมุมเกษตรเนี่ยอาจจะมีเชื้อรานะคะ ก็เลยทำให้เขาเน่านะคะ จริงๆรอยตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ รอยตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามุมเกษตรแช่ในตู้เย็นนานเกินไปนะคะ ทำให้เขา เขาแห้งแบบนี้นะคะ มีปัญหาแบบนี้ เพราะว่าเอ่อตอนที่มุมเกษตรเตรียมเอาออกมาปลูกเนี่ย ก็คือเอาออกจากพิษมอส เอาออกจากเอ่อ เอาออกจากจุดที่มุมเกษตรเตรียมหมก เขาเรียกว่าเตรียม ในจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มุมเกษตรเก็บหัวเขานะคะ เอาออกมาวางตู้เย็นให้เขาโดน โดนอากาศในตู้เย็นเนี่ยนานเกินไปนะคะ ทำให้เขามีปัญหานะคะ ต้นนี้รากเขาเน่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เพื่อนๆคนไหนที่ปลูก Tulip ว่าปลูกไม้หัวอยู่นะคะ แล้วก็เขาออกอาการแบบนี้เนี่ย ให้เราดึงเขาขึ้นมาเช็คดูนะคะ ว่าเขาเน่าหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ารากเขาเน่าแบบนี้เนี่ย ให้เราดึงขึ้นมาแล้วก็เราเช็คดูนะคะ ว่าเขายังสามารถที่จะ เอ่อ ดูแลอนุบาลเขาต่อได้ไหมนะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ นี่ก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการเลี้ยงไม้หัวนะคะ ยิ่งถ้าเรารดน้ำเยอะเกินไปเนี่ย โอกาสที่เขาจะเน่าก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำให้พอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดหัวนี้ขึ้นมาเช็คดูนะคะ หัวนี้รากเขาก็เน่าเหมือนกันนะคะ หัวนี้รากเขาก็เน่าเหมือนกันเนาะ อ่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไม้หัวหรือว่าเลี้ยงต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าอาการใบเขาเริ่มเหลืองแบบนี้นะคะ ถ้าใบเขาเริ่มเหลืองแบบนี้เนี่ยให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะ ว่าเกิดปัญหาที่ระบบรากนะคะ เกิดปัญหาที่ระบบราก รากเขาเน่านะคะ พอรากเขาเน่าปุ๊บเนี่ยอาการจะมาขึ้นที่ใบแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเริ่มเหลือง เริ่มช้ำแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรารีบถอนเขาขึ้นมาตอนที่เขายังลามไม่ถึงหัวเนี่ย เรายังสามารถที่จะช่วยเขาได้อยู่นะคะ บางทีเขาจะติดเชื้อที่รากก่อน แล้วก็ค่อยลามไปที่หัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาลามไปถึงหัวแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะช่วยเขาก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะคะ อ่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ ต้นนี้เขาก็เริ่มที่จะมีปัญหาแล้วเหมือนกันนะคะ พอดีมุมเกษตรฝังหัวเขาค่อนข้างที่จะลึกด้วยแหละนะคะ นี่เห็นไหม เขาเน่าที่รากทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นดินปลูกตอนที่เราปลูกเนี่ยเราต้องรดน้ำ เราต้องเอ่อใส่ยากันรานะคะ จริงๆมุมเกษตรก็ใส่ยากันราไปแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชื้นเกินไป แล้วก็มุมเกษตรปลูกเสร็จเอาไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะ โรงเรือนแคคตัส โรงเรือนแคคตัส แล้วเขาค่อนข้างที่จะอบนะคะ ในโรงเรือนแคคตัสเขาค่อนข้างที่จะอบเนาะ พอเขาอบแล้วก็อากาศร้อนนะคะ อบนะคะ ทำให้เขามีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะ พอมุมเกษตรรดน้ำไปเขาชื้นนะคะ พอเขาชื้นเนี่ยเขาก็จะเน่านะคะ พอเขาชื้นเขาอบนะคะ เขาก็จะเน่าแบบนี้นะคะ โอกาสที่เขาจะเน่าแบบนี้ก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ไม้พวกนี้เนี่ยเราจะดูแลต่อยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเขามีหนอนด้วยนะคะ เห็นไหม ที่เขาเน่าแบบนี้เนี่ย มีหลายสาเหตุเนาะ บางทีอาจจะมีอะไรมากัดกินรากของเขานะคะ มีหนอนนะคะ เนี่ยเห็นไหม มีแมลงนะคะ มีหนอนกินนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรไม่ได้ใส่ เอ่อ ตอนปลูกเนี่ยไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงลงไปด้วยนะคะ เขาก็เลยมีหนอนมากัดกินแบบนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้ มีหนอนมากัดกินนะคะ เราลืมไปเลยลืมพูดถึงในเรื่องของโรคแมลงเลยนะคะ ก็เอ่ออาการที่เขาเป็นแบบนี้อีกสาเหตุหนึ่งก็คือแมลงนะคะ ชอนไชมากินรากนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยเขาเน่าเพราะหนอนนะคะ หนอนในดินนะคะ เขาเจาะไปกินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไส้เดือนฝอยนะคะ ไส้เดือนฝอยเขาก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ เวลาเขาไปกัดกินรากนะคะ ก็จะทำให้ไม้ของเราเน่าได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูดูกันนะคะ ว่าเรายังสามารถที่จะช่วยเขาได้อยู่ไหมนะคะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะวางเขาเอาไว้นะคะ วางเขาเอาไว้ให้แผลแห้งนะคะ แล้วก็เราจะมาลุ้นดูกันว่าสามารถที่จะเอาเขาไปปลูกต่อได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปล้างนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเฉือนเขาออกนะคะ แล้วก็เราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่าเรายังสามารถที่จะช่วยเขาได้อยู่ไหมนะคะ Tulip นะคะ เวลาที่เขาแตกหน่อออกมาข้างๆแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้ เอ่อ ต้นเพิ่มนะคะ สามารถที่จะเอาไปปลูกทำจำนวนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉือนดู ต้นนี้เขายัง เหมือนจะยังลามไม่เยอะนะคะ ถ้าเขายังลามไม่ถึงแกนเนี่ย เราสามารถช่วยเขาได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเขาลามไปถึงแกนของเขาแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะรอดก็จะน้อยแล้วนะคะ เรามาดูข้างในของเขากันนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ พวกนี้เนี่ย เวลาที่ต้นเขางอกออกมาแบบนี้นะ เวลาที่ต้นของเขางอกออกมาแบบนี้เนี่ย เขาก็จะมีเป็นก้านดอกแบบนี้นะคะ เมื่อเขาเน่าแล้วก็ลามมาถึงก้านดอกเนี่ยเห็นไหม ก้านดอก ก้าน ก้านต้นของเขานะ เขาก็จะช้ำนะคะ เมื่อเขาลามมาถึงตรงนี้เขาก็จะช้ำนะคะ เขาเริ่มเน่าแล้วก็อาการจะออกที่ใบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยง คาร่าลินลี่ลินลี่หรือว่าเอ่อเป็น Tulip นะคะ เวลาที่ใบเขาเริ่มเหลืองแบบนี้สันนิษฐานว่ารากเขาอาจจะมีปัญหานะคะ อย่างเมื่อเมื่อกี้ที่มุมเกษตรหรือมารากเขาเน่านะคะ รากเขาเน่าเนี่ยเกิดจากเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเชื้อราหรือเปล่านะคะ หรือว่าหนอนหรือว่าไส้เดือนนะคะ เมื่อกี้มุมเกษตรเจอหนอนอยู่ที่โคนของเขานะคะ ที่แผลเน่าของเขานะ มุมเกษตรก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในเรื่องของโรคแมลงมากกว่าที่จะเป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยตอนปลูกเนี่ยมุมเกษตรก็ใส่ยากันราลงไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ยากันแมลงนะคะ อ่ะ สองสามหัวนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลอง เฉือนแผลพวกนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ลองเอาไปปลูกต่อดูนะคะ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยเขาจะมีหัวหัวเล็กๆมาข้างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเด็ดเด็ดออก แล้วก็เอาเขาไปปลูกในอีกกระถางหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ อ่าเดี๋ยวมุมเกษตรค่อยจัดการพวกที่เน่านี้ต่อนะคะ ส่วนพอร์ตนี้นะคะ กระถางนี้เนี่ย หัวพวกนี้เขายังดีอยู่นะคะ เขาไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะใส่ยากันแมลงนะคะ ลงไปนะคะ สตาร์เกิลจีหรือว่าเป็นยากันแมลงชนิดเม็ดตัวอื่นก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป เพื่อที่จะกันเขาไว้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆของเขาเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ ใส่ยาลงไปแล้วก็ใส่ยากันราด้วยนะคะ มุมเกษตรจะใช้ยากันรานะคะ ไดเทน แคปเทนก็ได้นะคะ จริงๆยากันรามีหลายตัวนะคะ อ่ะ เราจะพ่นที่ใบด้วยก็ได้นะคะ ถ้าพ่นที่ใบเนี่ยเราควรที่จะใช้เป็นป๊อกกี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็น เครื่องพ่นยาเลยก็ได้ถ้าเรามีเยอะๆนะคะ มุมเกษตรจะใส่เขากันเอาไว้นะคะ กันเอาไว้แบบนี้นะคะ เผื่อว่า จะมีหนอนหรือว่ามีมีตัวอ่อนของแมลงหรือว่ามีไส้เดือนฝอยนะคะ เขาอยู่ข้างในจะได้จัดการเขาไปในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกไม้หัวนะคะ ถ้าเกิดว่ามียากันแมลงก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในหัวของเขาเนี่ย ในหัวหัวที่เรามาปลูกเนี่ยบางทีอาจจะมีแมลงไปวางไข่เอาไว้หรือเปล่านะคะ หรือว่าในดินที่เรามาใช้ปลูกเนี่ยเขาจะมีไข่ของแมลงอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ามีมีไข่ของไส้เดือนฝอยอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีเนี่ยอาการเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินที่เราซื้อมาหรือว่าเราปรุงขึ้นมาเองเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อระวังนิดนึงนะคะ ตอนปลูกมุมเกษตรค่อนข้างมั่นใจนะคะ กลัวอย่างเดียวคือกลัวเรื่องเชื้อรานะคะ แต่พอดีว่ามาเจอปัญหาในเรื่องของรากเน่าแล้วก็เห็นตัวอ่อนของ แมลงนะคะเขาอยู่ที่แผลเนาะเพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะใช้ใส่ยากันแมลงลงไปนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาของไม้เน่านะคะเรามาลื้อดูนะคะว่าข้างในของเขาเนี่ยอาการเป็นยังไงนะคะเกิดจากสาเหตุของเขาเกิดจากตรงไหนนะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นพร้อมๆเห็นไปพร้อมๆกับมุมเกษตรแล้วนะคะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะไปสังเกตอาการไม้ที่สวนของตัวเองได้นะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับโรคของ Tulip นะคะหรือว่าอาการของไม้แบบนี้เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรยังไงนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ